5 เทคนิคครับที่ทำให้สอบติดม.1 ครับผม สอบติดม.1 นั้นเป็นโรงเรียนชั้นนำด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ยุทธนะครับ จะมาเฉลย Keywords 5 Keywords ครับ 5 เทคนิคที่ทำยังไงให้สอบติดนะครับ โดยพี่ยุทธเน้นเป็นผู้สอนอยู่ที่สถาบันเพราะฝันครับ ปกติพี่ยุทธจะสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่ 1 น้องต้องเก็บเนื้อหาให้ครบครับ และก็อัปเดตความรู้ใหม่เสมอ ทวนนะฮะ เก็บเนื้อหาให้ครบ แล้วก็อัปเดตความรู้ใหม่ เก็บเนื้อหาให้ครบคืออะไรครับ อย่างพี่ยุทธเนี่ยรับผิดชอบสอนคณิตศาสตร์เนี่ย มันก็จะมีบางบทที่ไม่ได้ออกข้อสอบแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องไม่ได้อัปเดตตัวนี้เนี่ยนะฮะ ทำให้น้องเนี่ยเสียโอกาสครับ เสียโอกาสคืออะไร เสียโอกาสก็คือไปอ่านในสิ่งที่ อ้าว มันไม่ออก ไม่ออกแล้วนะครับ หลักสูตรใหม่ เพราะถูกหลักสูตรใหม่เนี่ยถูกเปลี่ยนเป็น 2560 นะครับ เป็น หลักสูตรใหม่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ตัดบางบทออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีบางบทที่ ข้อสอบออกบ่อยๆก็ยังอยู่นะครับ เนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าเศษส่วนสมการอย่างเงี้ยครับ น้องก็ต้องอัปเดตด้วยนะครับ อัปเดตด้วยว่า เอ๊ะ ตอนนี้เศษส่วนกับทศนิยมสมการที่ออกบ่อยๆนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเภทไหนนะครับ เนี่ยก็คือการอัปเดตความรู้ แล้วเก็บเนื้อหาให้ครบก็คือน้องก็ต้องรู้อีกครับว่าบทไหนเนี่ยออกบ่อยแล้วน้องๆยังทำไม่ได้นะครับ น้องก็ต้องเก็บเนื้อหาตรงนั้นที่ข้อสอบออกบ่อยๆ ไม่พลาดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต้องเก็บนะครับ นี่ก็คือข้อที่ 1 ของเรา ข้อที่2นะครับก็คือการฝึกตะลุยโจทย์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับพี่ยุก็จะแนะนำว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือประมาณ 200 ถึง 300 ข้อต่อวิชานะครับที่ทางเราแนะนำนะครับ ถ้าเวลาน้อยก็อาจจะลดหลั่น แต่ว่าไม่อยากให้ต่ำกว่านี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเตรียมตัวนะครับ ก็ควรอย่างน้อยๆสัก 1 ปีนะครับ เพื่อโอ้โห200 ข้อ 5 วิชา สมมุติเอาน้องเอาห้องสามัญก็เป็น 1,000 ข้อแล้วนะ ก็เยอะนะครับ พอสมควร ทีนี้การเลือกเทคนิคการเลือกข้อสอบเนี่ย ข้อสอบที่มาทำเนี่ย ก็ต้อง ดูด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่สอดคล้องกับข้อที่ 1 ข้อที่1เนี่ยบางบทไม่ได้ออกแล้ว น้องก็เสียเวลาอีกนะครับ ก็ต้อง มีแนวข้อสอบที่ค่อนข้างอัปเดตด้วย มันสอดคล้องกับข้อที่ 1 ในการเลือกในการทำ ยากเกินไปบางทีเดี๋ยวนี้ข้อสอบก็ไม่ได้ออกยากเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอัปเดตตรงนี้ด้วยนะครับ อัปเดตจากข้อ 1 บทเรียน แล้วก็อัปเดตข้อสอบที่ตอนนี้ออกด้วยนะครับ ต่อไปข้อ3นั่นก็คือน้องต้องวิเคราะห์จุดแข็งและก็จุดอ่อนของตัวเองให้ได้นะครับ ก็จริงๆสิ่งหลักการที่ถูกต้องนะครับ ก็คือต้องเสริมจุดแข็ง อะไรที่ เป็นจุดแข็งของเรา วิชาไหนเป็นจุดแข็ง บทไหนเป็นจุดแข็ง เราต้องเสริมตัวนั้นนะครับเราก็ต้องอุดจุดอ่อนของเรา
Okay.
เมื่อเรารู้ว่าบทไหนเป็นจุดอ่อนอย่างคณิตศาสตร์เนี่ยก็ 80% ส่วนใหญ่ก็จะไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับเลขาคณิตที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมหาพื้นที่วงกลมนู่นนี่นั่นทั้งหมดทั้งปวงเส้นขนานอะไรนะครับ ก็ต้องจุด อุดตรงนี้ ถึงแม้เราไม่ถนัดก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลย อย่างเงี้ยมันก็เสียคะแนนไปนะครับ อย่างน้อยก็ควรจะรู้พื้นฐานทำบางส่วนที่ข้อสอบออกบ่อยๆ ก็ต้องหาคนแนะนำฮะว่าถ้าเกิดเราไม่ถนัดบทนี้ จะทำยังไงให้ได้คะแนนกับบทนี้นะครับ ซึ่งเป็นไปได้ครับนะมันจะมีเทคนิคของมันอยู่นะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับก็คือน้องต้องวางแผนการอ่านหนังสืออย่างเป็นระบบนะครับ
Okay.
เคยไหมฮะว่าอยู่ดีจะสอบเนี่ยนะครับไม่ต้องสอบเข้าม.1 เนี่ยสอบกลางภาคสอบปลายภาคเนี่ยไม่รู้จะเริ่มอ่านจากตรงไหนอ่านไม่ถูกฮะเปิดหนังสือไม่ถูกเลยว่าหน้า1หน้า2ควรจะเป็นยังไง เพราะนั้นเนี่ยนะฮะต้องหาตัวช่วยนะครับ ในการแนะนำว่า น้องต้องควรจะอ่าน วันนี้ควรจะอ่านประมาณแบบนี้นะครับ ควรจะอ่านบทนี้ก่อนอันไหนหน้าอันไหนหลัง นะครับ เพื่อ เป็นระบบ เพราะว่าบทบางบทเนี่ยบทหรือว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าไม่รู้ตัวนี้ก็จะไปทำต่อตัวนี้ไม่ได้ หรือทำได้แต่ก็ไม่คล่องไม่เคลียร์สุดท้ายก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับ ไปเจอโจทย์จริงๆก็ยังทำไม่ได้ ก็ต้องวางแผนอย่างให้เป็นระบบ วันนี้คุณจะอ่านวันละ2ชั่วโมงเสาร์อาทิตย์เวลาเยอะหน่อยก็อาจจะเพิ่มเป็น3ชั่วโมงนะครับเพื่อจะให้เก็บ 1,000 ข้ออย่างที่เมื่อสักครู่แจ้งนะครับ จากข้อ2ใช่ไหมฝึกตะลุยโจทย์ 1,000 ข้อจะวางแผนยังไงให้เป็นไปตามนั้น เอาวันไหนเป็นวันพักผ่อน ช่วงเวลาไหนปิดเทอมตรงไหนอ่ะให้เป็น relax day เนี่ยก็ต้องวางแผนอย่างนี้นะฮะมันต้องเป็นแบบนั้นนะครับ
Okay.
ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ แล้วก็เป็นข้อที่สำคัญมากสำหรับที่พี่ยุทธมักจะให้ความสำคัญข้อนี้เสมอนะครับ ในเรื่องของการเติมกำลังใจให้ตัวเองนะครับ อย่างสม่ำเสมอด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากครอบครัวนะครับ จากตัวเอง และพี่ยุทธก็เสริมให้ก็คือจากคุณครูที่น้องได้ไปเรียนเนี่ยนะฮะตรงนี้สำคัญมากเลยนะฮะไม่มีกำลังใจก็ไม่เกิด passion ไม่มี passion ก็ไม่มีตัวขับเคลื่อนให้เกิดการอยากอ่านหนังสือหรืออยากสอบเข้าม.1 รวมถึงเอาไปประยุกต์ใช้ได้ตลอดเลยฮะตัวนี้ไม่มีกำลังใจก็ไม่มีแรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตหรือทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จนั่นเองเพราะฉะนั้น ปกติพี่ยุทธเวลาสอนเนี่ยพี่ยุทธก็จะบอกเด็กๆ หรือให้กำลังใจเสมอ นะครับ ก็เป็นทักษะชีวิตหรือว่าวิชาชีวิตที่ต้องเติมตรงนี้ต้องเติมสำคัญมากนะครับ เราไม่มีกำลังใจ ก็ใช้ชีวิตไม่สนุกนะครับฝากไว้ 5 ข้อนะครับ เรามาทวนกันหน่อยอย่างเร็วๆ ข้อที่ 1 ก็คือต้องเก็บเนื้อหาให้ครบนะครับ แล้วก็ต้องอัปเดตความรู้ด้วย ข้อ 2 คือฝึกตะลุยโจทย์ให้มากที่สุดนะครับ ก็แนะนำไป 1,000 ข้อนะครับ 3 ก็คือวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของตนเองนะครับ และ 4 ก็คือวางแผนการอ่านหนังสืออย่างเป็นระบบ และสุดท้ายก็คือเติมกำลังใจให้เสมอ 5 เทคนิคนี้ลองนำไปปรับใช้ดูครับพี่ยุทธได้เอามาสอนน้องๆที่สถาบันแล้วปรากฏว่าสำเร็จสอบติดกันเพียบเลยฮะ ลองดูฮะ